ธนาคารชุมชนสหกรณ์เครดิตยูเนียนเชนเลสซิ่งจำกัด โครงการธนาคารชุมชน โดยคนไทยเพื่อคนไทย ยามเหลือให้ออม ยามเดือดร้อนให้กู้
นะครับการออมทรัพย์เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้เงินเนี่ยนะครับในทางที่ถูกนะครับเมื่อยามเจ็บป่วย หรือว่าเราต้องการไปลงทุนต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะในการที่จะเอาเงินของเราเงินออมของเราเนี่ยนะครับทำให้เกิดประโยชน์ตรงนี้กับชีวิตของครอบครัวได้ตรงนี้นะครับก็ขอสนับสนุนนะครับให้ชุมชนเนี่ยนะครับ ช่วยกันนะครับในการที่จะประหยัดและก็อดออมนะครับออมทรัพย์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับตรงนี้ในรูปแบบของการออมทรัพย์เนี่ยก็ถ้าเป็นรูปแบบของสหกรณ์เนี่ยก็จะมีความมั่นคงนะครับในในความมั่นคงเพราะว่าเขาก็เป็นรูปสหกรณ์เนี่ยก็คือรูปการรวมตัวกันของสมาชิกนะในการที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจต่างๆเนี่ยร่วมกันนะครับก็ สมาชิกสหกรณ์เนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยก็จะสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้สมาชิกเนี่ยจะเป็นทั้งทั้งเจ้าของธุรกิจนั้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นทั้งลูกค้าไปด้วยในตัวอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาบริหารจัดการตรงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับในเขตของจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับสหกรณ์เครดิตยูเนียนเชลเลสซิ่งเนี่ยนะครับเขาก็เป็นสหกรณ์ที่ได้รับความไว้วางใจแล้วก็มีสมาชิกเนี่ยนะครับมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขนะครับตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับก็คือนะครับการอบออมนะครับและการช่วยเหลือตนเองนะครับถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะสอนบุตรหลานของเราเนี่ยนะครับให้เป็นคนที่ประหยัดนะครับรู้จักจับจ่ายใช้สอยนะครับไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็รู้จักการออมเนี่ยนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขได้ตลอดไปครับก็ขอเชิญชวนให้ให้พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะครับได้ได้ตระหนักแล้วก็ได้สอนลูกหลานนะครับให้เขาเนี่ยนะครับเป็นคนที่ประหยัดนะครับแล้วก็เขาก็จะมีชีวิตได้อย่างมีความสุขครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ธนาคารกสิกรเครดิตยูเนียนเชนเลสซิ่งจำกัด เปิดให้บริการธุรกรรมทางการเงินกับชุมชนชาวจังหวัดชลบุรี ให้ได้เลือกกันอย่างมากมาย เช่นการออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง หกเปอร์เซ็นต์ ปลอดภาษี และให้บริการสินเชื่อโดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ความเป็นมาของธนาคารชุมชนสหกรณ์เครดิตยูเนียนเชลิสซิ่งจำกัดหน่วยบริการพัทยาสองแห่งนี้นะครับก็ต้องย้อนหลังไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจเชลิสซิ่งประกอบกิจการให้สินเชื่อในรูปแบบนิติบุคคล มาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงนะครับส่วนรูปแบบการให้บริการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยก็มีการรับฝากเงินและให้กู้ยืมเงิน การรับฝากเงินก็มีประเภทออมทรัพย์และประเภทสัจจะนะครับซึ่งให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าสถาบันการเงินทั่วไป ส่วนการให้กู้เงินเนี่ยคือการให้กู้ยืมเงินโดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ จุดเด่นของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเชลลิสซิ่งจำกัดหน่วยบริการพัทยาสองคือการเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไป เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจของตนเองในระดับจุลภาคนะครับ โดยยึดหลักปรัชญาและอุดมการณ์ของสหกรณ์ ปรัชญาของสหกรณ์ก็คือการทำธุรกิจเพื่อให้สมาชิกทุกคนอยู่ดีกินดีและมีสันติสุขในสังคม ส่วน อุดมการณ์นั้นก็คือการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ธนาคารชุมชนสถาบันการเงินของคนไทย โดยคนไทยเพื่อคนไทย เปิดแล้วหน่วยบริการพัทยา สอง ถนนพัทยาใต้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สี่ สาม สอง เจ็ด สหกรณ์เครดิตยูเนียนเชนเลสซิ่งจำกัด ยิ้มงามถามไทย มีธุระอันใดเต็มใจบริการ รากฐานมั่นคง ซื่อตรงและรวดเร็วทันใจ